สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิค่ะ ซื้อตั๋วรถรางคนละเท่าไหร่คะ
มา30ครับ
ผู้ใหญ่30ใช่ไหม
ครับ
เด็กล่ะ
เด็ก20ครับ กี่คนครับ
ผู้ใหญ่ค่ะ 2 คน
60 บาทครับ ครับผมครับ
ต้องรอคนไหมคะ หรือออกเลย
ไม่รอครับเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอรถ ลงมาแป๊บนึงครับ เดี๋ยวก็ออกเลยครับ
2 คนก็ออกใช่ไหม
ครับ แต่ตามทุ่งดอกกระเจียวจะไม่มีดอกมีก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับแต่
ตอนนี้ยังไม่ค่อยออกใช่ไหม
มันโรยหมดแล้วครับ
จะออกประมาณเดือนไหนคะ
เดือนกรกฎาจะเยอะสุดครับ
กรกฎานะถ้าจะมาดูทุ่งดอกกระเจียว
ครับ ครับประมาณกลางเดือน
กลางเดือนกรกฎานะคะ
ครับ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:40 น.นะคะ ตรงนี้เขาจะให้กางเต็นท์เหรอคะ
ครับผม
อ๋อ บริเวณให้กางเต็นท์ ความเป็นมาของอุทยานแห่งนี้ แรกเริ่มเดิมทีบริเวณลานหินงาม เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น เพราะเป็นลานหินธรรมชาติที่มีรูปร่างสวยงาม มีคุณค่า ควรอนุรักษ์ไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อน นายอำเภอเทพสถิต และป่าไม้อำเภอเทพสถิต จึงเสนอเรื่องไปยังกรมป่าไม้ผ่านทางจังหวัดชัยภูมิ และประกาศเป็นวนอุทยานป่าหินงาม เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2529 ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 10 ตารางกิโลเมตร หรือ 6,250 ไร่ ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2536 กรมป่าไม้ได้ทำการสำรวจพื้นที่ใกล้เคียงอย่างละเอียด และพบว่ายังมีพื้นที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ อีกทั้งยังมีความโดดเด่นทางธรณีวิทยา มีลานหินที่มีรูปลักษณ์สวยงามแปลกตา มีดอกกระเจียวซึ่งเป็นพันไม้ล้มลุกประจำถิ่น ที่มีดอกสีชมพูอมม่วง ชูดอกสะพรั่งในช่วงต้นฤดูฝน มีน้ำตกที่สวยงาม สมควรที่จะอนุรักษ์ไว้ในรูปแบบของอุทยานแห่งชาติ เมื่อรวบรวมพื้นที่แล้วประมาณ 112 ตารางกิโลเมตร หรือ 70,000 ไร่ และในปีพ.ศ. 2550 ก็ได้ประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จัดเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 105 ของประเทศไทย จุดที่ 1 ผาสุดแผ่นดินนะคะ
ครับ ผมถ้าอยากชมเมฆชมไม้เดินทางธรรมชาติซ้ายมือตรงป้ายผาสุดดินเดินตามสันเขาไป350
เดี๋ยว
เมตรจะโผล่ทุ่งดอกกระเจียวครับผม
อ๋อเดินไปได้ใช่ไหมคะ
เดินไม่ได้ครับจะเป็นทางธรรมชาติ
เดี๋ยว
ครับผมแต่ถ้าไม่เดินก็นั่งรถตรงนี้ไปลงทุ่งดอกกระเจียว
ค่ะ เดินวนไป 350 เมตรจะไปโผล่ที่ทุ่งดอกกระเจียวนะคะ
ครับผม ครับครับผม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทุ่งดอกกระเจียวนะ
ครับประมาณครึ่งชั่วโมงผมจะมาส่งมารับรอบหนึ่งต่อรอบครับผม
ครึ่งชั่วโมงนะคะ
ครับครึ่งชั่วโมง แต่เราก็ใช้เวลาได้เต็มที่ไม่จำกัดว่าต้องเที่ยวครึ่งชั่วโมงคือรอบครึ่งชั่วโมงหน้าเราผ่านเราไม่ได้ขึ้นแล้วก็ขึ้นรอบต่อไปครับ
ขึ้นคันไหนก็ได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเผื่อถ้าเกิดหนูไม่ทันหนูก็ขึ้นคันอื่นไปนะ
ขึ้นที่ไหนก็ได้ ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวหนูเดินไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วไปเจอกันที่ทุ่งดอกกระเจียว
ครับไปชมหน้าผาก่อนก็ได้ครับชมหน้าผาขวามือจะมีสกายวอล์กรับได้10
ค่ะ
คน
ค่ะ
ครับผม
ตรงที่ป้ายเขียนว่าทุ่งดอกกระเจียวนะคะ
ครับตรงนั้นเราจะเดินโผล่ไปตรงนั้นแหละครับ
ค่ะออกนี้จะออกช่วงไหนประมาณเยอะๆอะ
ก็เยอะๆจะเป็นช่วงเช้าครับ
เมื่อกี้หนูมารอบหนึ่งแล้วหมอกมันยังไม่เยอะอะ
แต่ถ้าเช้าไม่เยอะมันก็จะมารอบสายแล้ว
เนี่ย
ครับ
ตอนนี้กำลังสวยเลยเดี๋ยวจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ครับ ครับมันแล้วแต่วันครับ
ค่ะ
มันเดาไม่ได้เสี่ยงดวงเอา
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทุ่งดอกกระเจียว
<laughs> ครับ ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ประมาณ 8 โมงเช้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูผาสุดแผ่นดิน ป้ายนี้เขาบอกว่าตรงไปเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติอีก100 เมตร จุดชมวิวผาสุดแผ่นดิน 50 เมตร แล้วก็ถ้าไปทางซ้ายมือจะเป็นทุ่งดอกกระเจียว 350 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมจุดแรกกันก่อนเลยค่ะ ห้ามนำอาหารขึ้น แหล่ง ท่องเที่ยว ผาสุดแผ่นดิน ดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือค่ะ ตอนนี้หมอกบางๆนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เย็นสบาย ตอนนี้เราเจอดอกกระเจียวแล้วค่ะทุกคน ดอกกระเจียวค่ะ แต่บริเวณนี้ไม่ใช่ทุ่งดอกกระเจียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทุ่งดอกกระเจียวกันต่อ ตรงนี้จะเป็นทางที่เรากำลังจะเดินไปผาสุดแผ่นดิน แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูสกายวอล์กกันก่อนค่ะ มีสกายวอล์กด้วย กรุณาขึ้นไม่เกิน10คนนะคะ ว้าว ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าผานะคะทุกคน โอ้หมอกสวยมากเลยค่ะ ผาสุดแผ่นดินจะเป็นทั้งผาสูงชันและจุดสูงสุดของเทือกเขาพังเหย อยู่ทางด้านทิศเหนือห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ 2 กิโลเมตร มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 846 เมตร เป็นแนวหน้าผาซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างภาคกลางและภาคอีสาน ที่จุดชมวิวสุดแผ่นดินจะมองเห็นทิวทัศน์สันเขาพังเหย และเขตพื้นที่ป่าของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา และมีสายลมพัดเย็นสบายตลอดวัน จึงเป็นจุดชมวิวสำคัญที่นักท่องเที่ยวนิยมมาดูสายหมอกตอนเช้า และพระอาทิตย์ตกในตอนเย็น รวมถึงแวะมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันด้วยนะคะ หมอกมาเป็นสายเลยนะคะทุกคน
ที่ไอ้นั่นอะที่วังน้ำเขียว
ไอ้นั่นหนังกระติกใหญ่
วังน้ำเขียวเขาก็มียิงอย่างเงี้ย
ยิงเมล็ดพันธุ์ไม้
อันนั้นหนังกระติกใหญ่
อันนั้นใหญ่เดี๋ยวเราจะทำอันใหญ่เหมือนกันนะครับ
เออ
ตะกร้าละ20 บาทนะคะ อันนี้เป็นเม็ดอะไรคะ
เป็นเม็ดมะค่านะครับ
เม็ดมะค่า
ครับ
คือเรายิงแล้วก็จะไปตกในป่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเขาจะขึ้นจริงไหม
ใช่ ขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็ขึ้นตอนนี้ที่ทำมาก็ ขึ้นเยอะแล้วครับ
แล้วเขาได้พิสูจน์ไหมว่าขึ้นจริง
จริงครับ
เหรอ มันขึ้นง่ายเหรอ
ขึ้นง่ายครับ
อ๋อ
เรามีเมล็ดเรามีต้นพันธุ์ให้ดูขึ้นแล้วครับ ต้น
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเราไปยิงกันนะคะ ตะกร้าละ20 บาท เรามาเจอนักท่องเที่ยวกำลังจะใช้หนังสติ๊กยิงปลูกป่าอยู่พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ทุ่งดอกกระเจียวกันต่อนะคะ ระยะทาง 350 เมตรค่ะ เส้นทางเดินไปทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ถึงแล้วค่ะ ทุ่งดอกกระเจียว ดอกกระเจียวหรือดอกบัวสวรรค์ ราชินีแห่งมวลไม้ในขุนเขา เป็นพืชล้มลุกประเภทหัวจำพวกขิงข่า พบขึ้นกระจายอยู่ทั่วไปตั้งแต่ลานหินงามไปจนถึงจุดชมวิวสุดแผ่นดิน รวมเป็นระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร โดยช่วงที่เหมาะสมในการที่จะเที่ยวชม จะเป็นช่วงฤดูฝน ประมาณเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี ดอกกระเจียวที่บานในอุทยานค้นพบทั้งหมด 3 สายพันธุ์คือ สายพันธุ์ปทุมมา สายพันธุ์กระเจียวดิน และสายพันธุ์กระเจียวขาว เดินลงมาเรื่อยๆ เราก็จะมาเจอจุดที่ 3 ลานหินหน่อค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหินกันนะคะ จุดนี้จะเรียกว่าลานหินหน่อค่ะ อยู่ทางทิศใต้ของที่ทำการอุทยาน ใกล้กับวัดเขาประตูชุมพล เป็นลานหินราบ พื้นที่ประมาณ 200 ไร่ มีลักษณะเป็นเสาหินและกำแพงหินทราย อายุประมาณ 100 ล้านปีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ รถมารับเราแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวจุดต่อไปนี่จะไปตรงไหนคะ
ลานหินงามมอหำตั้งครับ
อะไรนะ
ลานหินงามมอหำตั้ง
ล
ลานหินงาม
านหินงาม
ครับมอหำตั้ง
มอหำตั้งค่ะ จุดต่อไปจะเป็นลานหินงามมอหำตั้งเหรอคะ
ครับผม
ค่ะ ลานหินงามเป็นบริเวณลานหินที่มีโขดหินใหญ่รูปร่างแปลกตากระจายอยู่ในพื้นที่กว่า 10 ไร่ ซึ่งโขดหินดังกล่าวเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเป็นการกัดเซาะเนื้อดินและหิน ในส่วนที่จับตัวกันอย่างเบาบาง หลุดออกไป นานวันเข้าจึงเกิดโขดหินที่มีรูปลักษณ์แตกต่างกัน สามารถจินตนาการเป็นรูปต่างๆได้มากมาย อย่างเช่น ถ้วยรางวัลฟุตบอลโลก รูปดอกเห็ด สำหรับลานหินงามนี้อยู่ทางทิศตะวันตกของพื้นที่ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติมีทางรถยนต์เข้าถึงได้ด้วยค่ะ หินฟีฟ่าเวิลด์คัพค่ะ หินมอหำตั้งอีก 50 เมตร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนตอนนี้เราเจอหินหำตั้งแล้วนะคะ แล้วแต่จินตนาการนะคะ ทุกคนดูว่าเหมือนหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะ หินหำตั้งจะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ หินถ้ำมองค่ะตรงนี้ เรียกว่าหินถ้ำมองค่ะทุกคน น่าจะเป็นแบบ อ๋อเขามีรูให้มองนะคะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าหินถ้ำมองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยค่ะ ว่าหินปราสาทค่ะทุกคน จะเป็นรูปทรงเหมือนปราสาทนะ ตอนนี้เราเจอหินแม่ไก่ยักษ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะ หินแม่ไก่ยักษ์ทุกคนเห็นไหมคะ ที่เป็นรูปหัว แล้วก็มีหางด้วย นี่เรียกว่าหินแม่ไก่ยักษ์ ที่เราเห็นไกลๆนู้นจะเป็นหินช้างเอราวัณนะคะ ทุกคนเห็นชัดไหมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆ อันนี้จะเป็นหินช้างเอราวัณ เจอแล้วหินราชสีห์ แล้วแต่จินตนาการของคนนะคะ เจอแล้วค่ะหินเรดาร์ เหมือนไหมคะ เหมือนเรดาร์ไหมคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับจินตนาการนะคะทุกคน อันนี้คือหินเรดาร์ มาถึงแล้ว ว้าว นี่คือหินฟีฟ่า มาพร้อมกับฝนค่ะ ฝนกำลังจะตกแล้ว เราต้องรีบกลับก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมร่มมาค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแค่นี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ